รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่
ค่ะ ค่ะ
สอง ตุลาถึงวันที่ แปด ตุลา
ค่ะ
นะเรียกว่าในสัปดาห์นี้มีเหตุการณ์สำคัญนะสำคัญเด็ดๆเลยอยู่สองเหตุการณ์หลักๆนะคือในวันที่
อืม
สาม ตุลา
ค่ะ
ดาวพระพุธนะจะมีการย้ายราศี
ย้ายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
และก็มีดาวอังคารย้ายราศีด้วย
ค่ะ
แต่ความโดดเด่นอยู่ตรงที่ดาวพระพุธนะดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นเทพแห่งการเจรจาและการค้า
อืม
นะจะโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดและเกษตรด้วย
ซึ่ง โหมาโอ้นี่สุดยอดแล้วนะในดวง
อ่าเป็นมหาอุดมหาอุดนั้นหมายถึงส่องสว่างที่สุด
ค่ะ
นะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนากันแล้วก็ชาวลัคนาเมถุน
ค่ะ
เป็นจุดที่สว่างที่สุดของดวง
อืม
นะเป็นจุดที่ดาวมีกำลังสูงสุดนะแบบดุจสปอตไลท์อย่างนี้เลย
ค่ะ
เนี่ยฉะนั้นใครที่มีดาวพระพุธเด่นในดวงชะตา
วันที่สามนะคะ
นะจะมีเหตุการณ์อะไรดีๆมากมายโดยเฉพาะนะใครที่มีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน
อ่ะลองเช็คกันเลยนะคะเมื่อกี้
ก็คือราศีลัคนาสิงห์
อ่ะสิงห์
เออนะเขามีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินนะ
ค่ะ
เป็นมหาอุดโอ้โหลองคิดดูสิแหมโดดเด่นมาก
รับรองว่า
อาจจะได้สักสองร้อยล้าน
งั้นเลยใช่ไหมแต่ว่าที่อาจารย์พูดนะต้องเช็คดวงก่อนนะเออ
อะไรอย่างเงี้ย ต้องมาดูดวงตัวเองด้วยนะว่าดาวในชะตากำเนิดนี้มันมีดาวอะไรอยู่ตรงไหนนะ
เออ อืม
อ้าวต่อไปวันที่สี่
ค่ะ
นะมีดาวพระเกตย้ายราศีนะครับดาวพระเกตเนี่ยอาจารย์ก็พูดเสมอว่าคือตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
ดาวพระเกตเข้าไปร่วมกับดาวดวงไหนจะส่งกำลังให้ดาวดวงนั้นนะหรือเข้าไปเล็งไปกุมไปโยกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ในทางโหราศาสตร์นะครับนี่เล็งกุมโยกอะไรเงี้ยนะเนี่ย
อืม
วันที่สี่ก็ย้ายฉะนั้นดาวสามดวงนี้ที่มีการย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย
สี่สามเจ็ด
จะส่งผล นะส่งผลไม่ใช่เจ็ดนะเก้า
เอาสี่สามเก้า
เออดูลายมืออาจารย์ไม่ออกจะส่งผล ให้กับหลายๆดวงชะตา
ค่ะ
ให้โดดเด่นมากทีเดียวนะ
อืม
มาดูว่าแต่ละลัคนาเป็นยังไงในสัปดาห์นี้นะครับ ลัคนากรกฎ นะ
ค่ะ
ลัคนากรกฎสัปดาห์นี้นะท่านจะมีรายจ่ายเยอะหน่อย นะวันที่สองถึงวันที่แปดท่านก็เตรียมเงินมาหมุนเวียนช้อปปิ้งนะเปย์เพื่อน เปย์มิตรนะช้อปปิ้งซื้อของที่ถูกใจ
ค่ะ
และจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆในงานบางอย่างมีดีลใหม่มีการพูดคุยเจรจากับดีลใหม่อะไรบางอย่างนะแต่จะนำไปสู่การเจริญรุ่งเรืองและเติบโตนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปชาวลัคนาเมษ สัปดาห์นี้ชาวเมษต้องใช้สติและสมาธิสูงๆเลย
ค่ะ
นะท่านจะได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่มีภารกิจบางอย่างต้องไปอาสาทำงานไปช่วยเจรจาไปช่วยเคลียร์
ค่ะ
ไปช่วยจัดการอะไรให้มันเสร็จสิ้นลุล่วงนะฉะนั้นชาวเมษท่านต้องใช้สมาธิใช้สติมากๆที่จะต้องไปช่วยเขาอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ต่อไป พิจิก พิจิกเนี่ยนะเมื่อกี้ให้สุดยอดคนดวงดีอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะเมษก็สุดยอดเหมือนกันนะ
เออ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ชาวพิจิก จะกระชุ่มกระชวย มีความสุขสบายใจปึงปังเลยนะ
ปัง ค่ะ
มีลาภมีโชคมีโอกาสดีๆนะเพราะอะไรเมื่อกี้บอกแล้วพิจิกชาวพิจิกเนี่ยดาวพระพุธเข้ามาเป็นมหาอุดในเรือนลาภ
ค่ะ อ่าบางคนจะงง
ลาภะอืม
เรือนลาภคืออะไรเรือนลาภะนะเวลา
เขาเรียกว่า
เวลาที่เราผูกลัคนาแล้วนะคะมันจะมีอ่าตารางจากราศี
<laughs> เออ เออ
แล้วก็จะแสดงแต่ละดวงดาวของเราว่าอยู่ตรงไหน
ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะมีภพเขาเรียกว่าภพภพทางโหราศาสตร์ว่าอยู่ตรงไหนเป็นตำแหน่งนะอันเนี้ยไปอยู่ในตำแหน่งลาภะลาภะหมายถึงลาภโชคลาภโอกาสความสำเร็จดีๆ
ใช่ อืม อืมค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
แบบฟุกๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยมีโอกาสดีๆก้าวหน้านะเรียกว่าสิ่งที่ปรารถนาจะส่งผลนะและมีดาวพระเกตเข้าไปอยู่เรือนการเงินอีกฉะนั้นใครที่ต้องการความสำเร็จเรื่องการเงินความสำเร็จการงาน
อืม อืม
ไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์
พระพระ พระเกศนี่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะอาจารย์
พระเกศไงพระเกศก็คือเป็นจิตญาณ
ค่ะเปรียบเสมือน ค่ะ
ต่างๆเป็นเรียกว่าโอ้โหครูบาอาจารย์อย่างนี้นะไปขอไปอธิษฐานสำเร็จ
อืม
สำเร็จสมปรารถนา
ค่ะ
เอาต่อไป ลัคนาเมถุนนะ ดาว ดาวพระพุธก็เป็นดาวประจำตัวมาเป็นมหาอุดเช่นกัน
อืม
นะแต่เมถุนเนี่ยนะมาเป็นมหาอุดในเรือนพันธุนะพันธุก็หมายถึงบ้านรถวงศาคณาญาติของเราในสัปดาห์นี้ชาวเมถุนนะครับมีโอกาสได้ show off โชว์ศักยภาพมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือทำนู่นทำนี่แล้วเราต้องโชว์จัดการบริหารทำนั่นทำนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะโดดเด่นช่วยเพื่อนมั่งช่วยครอบครัวช่วยอะไรต่างๆไป
อืม ช่วงนี้เป็นที่พึ่งของครอบครัวอาทิตย์นี้นะ
เออ ต่อไป
ค่ะ
ชาวลัคนากันนะ ลัคนากันเนี่ยนะอย่างที่บอกไปดาวประจำตัวดาวพระพุธมาเป็นมหาอุด
ค่ะ
และเป็นเกษตรในเรือนตนเอง
อือหือ
นะ เป็นอุดและเป็นเกษตรด้วยนะเกษตรก็หมายถึง
อุดอุดก็สุดยอดแล้วมาเจอเกษตรเข้าไปอีก
หนักแน่นมั่นคงมีกำลังอุดหมายถึงสปอตไลท์อย่างนี้เลยนะฉะนั้นชาวลัคนากันสัปดาห์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเลย
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเปลี่ยนเลเวลของชีวิตนะเพราะว่าพอดาวประจำตัวส่องแสงมีกำลังแล้วเนี่ยจะได้รับโอกาสใหม่ๆมีเรื่องของการเงินเรื่องอะไรต่างๆดีทุกด้านการเงินการงานรวมไปถึงนะ
อืม
มีโอกาสได้พบเจอสิ่งลี้ลับ
อาจจะเจอครูบาอาจารย์ไหมหรือว่าสิ่งวิญญาณ
นี่ เออ หรือศาสตร์พิเศษใครเรียนโหราศาสตร์อยู่ใครเรียนวิชาอาคาถาอาคมมันจะเกิดขึ้น
อาทิตย์นี้เจอแน่
อย่างเงี้ย
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธ์อุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยนะเราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่พอดีไปสวดมนต์วัดล้างเจดีย์ล้าง
ต้นเดือน
เออนี่ไงปลายสัปดาห์ไงปลายสัปดาห์นี้อ่าเนี่ยแล้วชาวกันเนี่ยนะ
อืม อ๋อ สัปดาห์โอเค ค่ะ
จะมีโอกาสได้เชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเอออาจารย์เป็นเจ้าพิธีพอดีก็จะไปพาไปทำ
ก็อาจารย์ อาจารย์เป็นเจ้าเจ้าพิธี นะคะ แล้วเราจะไปวัดร้างเจดีย์ร้างฉะนั้นเนี่ยวิญญาณจะเยอะมากเยอะนี่หมายความว่าไม่ใช่วิญญาณ
เออ เฮ้ย เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาตกใจเออ
ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีไม่ใช่นะ
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเออแหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะรอเขาเรียกว่าอะไรอะ
รับบุญด้วย
รับบุญ เพราะว่าเราจะไป
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รับบุญ
สวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญด้วยนะคะ
นะ อ่า
อืม
ต่อไปลัคนามีน ชาวลัคนามีนเนี่ยนะครับ จะได้พบกัลยาณมิตรสัปดาห์นี้มิตรเกื้อกูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะ อืม
ใครเป็นชาวมีนถ้าไปสวดมนต์ด้วยกันนะโอ้โห ท่านจะได้พบครูบาอาจารย์ได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มีนิมิตบางอย่างทำให้ได้ปลื้มปิตินี่มันจะเป็นขนาดนี้เลย
ค่ะ อืม นี่เหมือนหน่อยเลยที่อาจารย์ดูให้
แล้วการเดินทางจะมีโชคมีลาภด้วย
ค่ะ
อืมนี่นะอ่าต่อไปลัคนาธนู อ่าธนูนะ
ค่ะนี่มาถึงแล้ว
อ่า สัปดาห์นี้ มีดาวพระเกตย้ายราศีตั้งแต่วันที่สี่
ค่ะ
เข้ามากุมลัคนานี่ ชาวลัคนาธนูนะ ใครมีโอกาสได้ไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
สถานที่ลกล้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นมงคลแก่ดวงชะตา
อืม
จะได้พบครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพร
นี่
อย่างนี้เลย
อย่างที่อาจารย์ดูให้หน่อยไว้ก่อนนะคะ
เออ
ก่อนที่จะมาทำรายการอาจารย์บอกว่า
อืม อืม
อาทิตย์เนี้ยที่จะทำพิธีนี่นะ
เออ
หน่อยต้องขอดีๆเลยเพราะว่า
เออนิ่งๆจิตนิ่งๆ
เพราะว่าพี่หน่อยอยู่ที่ธนูนะคะ
อืม
ผูกมาแล้วอยู่ที่ลัคนาธนู
เออ อย่ามีความลังเลสงสัย
เออฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเช็คยานเทพแล้วใช่ไหม
อืม
เราเช็คยานเทพตัวเองแล้วว่า
เออ สมมติอาจารย์เช็คให้แล้ว
เออ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างนี้แป๊กเลยนะเออท่านต้อง
เออไม่ได้นะ
เดินหน้าเต็มกำลังนะ
ใช่
แล้วชาวธนูนะ ยิ่งจะทวีคูณนะการงานการเงินจะเป็นทวีคูณคูณสองคูณสี่คูณแปดเข้าไปเลยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะกระปี้กระเป๋าในการทำงานสัปดาห์นี้จะพี่หน่อยจะกระปี้กระเป๋าในการทำงาน
อืม อืม นี่ถ้าอาจารย์ทำนายแบบนี้ว่าธนูปุ๊บ
เออ
หน่อยต้องกลับไปให้อาจารย์ดู
อืม
ดูเขาเรียกว่าอะไรดู
ดูโชคเหรอ
ดู ที่จักรราศีตัวเองไงว่าอาจารย์ช่วยเช็คหน่อยสิว่ามันใช่ไหมพระเกศเข้าอย่างนี้จริง
<laughs> เออ เออ
มันไปตรงกับหน่อยจริงไหมนะคะ
เออเอออ้าว
มันก็คือเป็นการเช็คดวงด้วย
เนี่ยนะ
อืม
อ้าวต่อไป
ค่ะ
สัปดาห์นี้ท่านมีโอกาสได้เงินพิเศษ นะมีโอกาสมีโชคมีลาภเนี่ยสงสัยวันที่หนึ่งนี้ได้โชคมาแล้วนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อย
ค่ะ
นะมันจะมีเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆมีการเกิดขึ้นมีปัญหาสุขภาพแบบเฉียบพลัน
อืม
นะระมัดระวังนะแล้วก็ในสัปดาห์นี้เมื่อมีโชคมีลาภมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสตาร์ทสิ่งใหม่เพื่ออนาคตของตัวเองนะเอาต่อไปชาวลัคนาตุล
ค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความโล่งอกโล่งใจ
ติดแรงด้วย สุดยอดคนดวงดี
มีความสบายอกสบายใจสบายกายด้วยสบายใจด้วยมีความสุขพักผ่อนเดินทางพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีความสุขตัดกังวลสบายใจและจะได้เสริมดวงชะตาด้วยในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
ต่อไปลัคนามังกร
ค่ะ
มังกรนะ <coughs> มีโชคมีลาภโอ้โห
อืม ตั้งแต่
ตั้งแต่ต้นเดือน
ต้นอาทิตย์เลยนะต้นเดือนเออ
ตั้งแต่ต้นอาทิตย์ มีโอกาสได้มีโชคมีลาภนะจากคนในครอบครัวด้วยใครมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำนี่
แหมไปก่อนเลยนะเนี่ย เหมือนรู้เลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลยนะ
เหมือนรู้เลยเดินทางก่อนแล้วเนี่ย
เหมือนรู้เลยนะน้องอุ้มนะ
เออ สงสัยไอรินเอาให้แน่เลยเนี่ย
นี่ ได้โชคได้ลาภจากลูกจากหลานในครอบครัว
อืม
นะมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองใครที่เดินทางไกลไปสถานที่ใกล้น้ำจะมีความสุขนะชาวมังกรนะเดินทางได้เลยนะถ้ามีชาวมังกรเดินทางไปเชียงใหม่กับเราก็ไปนั่งริมน้ำกันชิวๆ
อืม หนึ่งสอง อูเยอะที่นู่นค่ะ
เออเดี๋ยวพา พาพี่ชุติเดชนะเป็นมังกร
พี่ชูเขามังกรเหรอคะ
มังกร
เออ
พาไปนั่งริมปิงนี่แล้วหยิบลอตเตอรี่ที่ริมปิงอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวต่อไป ชาวลัคนาสิงห์
ค่ะ
นะชาวลัคนาสิงห์นะครับสัปดาห์นี้จะมีโชคจากการงานและการเงินเพราะดาวพระพุธเข้าเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดในเรือนการเงินด้วยโอ้โหเงินดีดีทุกด้าน
อืม ค่ะ
นะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนี้โอ้โหรุ่งเรืองน้ำขึ้นให้รีบตักนะแล้วมีภาระหน้าที่
คนอื่นเขา
เงินสร้างงานงานสร้างเงิน
เขายอดตก แต่ว่าสิงห์ยอดดีเออ
อืม เออนะ
อะไรอย่างงี้
เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะสัปดาห์นี้โอกาสเล็กๆเราเอาหมดอย่าหมิ่นเงินน้อยโอเคไหมนี่อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาลุยลูกเดียวนะรวยลูกเดียวชาวสิงห์เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ต่อไปนะครับลัคนากุม สัปดาห์นี้บริวารจะเกื้อกูล บริวารนี่รวมไปถึงหมาแมวด้วยนะ เดี๋ยวพอได้ยินกันอย่างนี้ปุ๊บเอาแมวมาหยิบเลข
แมวมันจะเกื้อกูลยังไงจ๊ะ
เอา เอาหมามาหยิบเลข อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้บริวารแล้วพวกกูไง
ให้โชคเหรอคะ
เออม้วนม้วนเลขให้มันหยิบเออ บริวารเกื้อกูลหมดเลย
ต้องเริ่มวันนี้เลยไหม
เออเริ่มตั้งแต่วันนี้นะเออเนี่ยใครดูไลฟ์ปุ๊บกลับบ้านโกยหมาโกยแมวมาเลยหยิบเลขให้หน่อยนะบริเวณเกื้อกูลมีโอกาสเดินทางชาวกุมนะสัปดาห์นี้ท่านมีโอกาสเดินทางและนับไปสามสิบวันท่านมีโอกาสบางคนเดินทางต่างประเทศบางคนเดินทางต่างถิ่นต่างที่บางคนมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่เริ่มต้นใหม่มิตรสหายใหม่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
จะดีต่ออนาคตนะ connection ที่เกิดขึ้นสร้างเอาไว้และจะสมบูรณ์นะครับจะดีต่ออนาคตของเรา
อืมค่ะ
โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมานะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่ นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหารวยรุ่งหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมานะมหาเศรษฐีลือชา นะเรื่องลือระบือไกล นะสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายานุตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว
เดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มเติมนะคะ วันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ
เอองานวันที่ สิบสาม ตุลาเป็นวันไหว้ครูครอบครูประจำปีนะครับของ
อืมอันนี้ แจ้งทาง TikTok ด้วย
สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพลูกอุดรนะครับอาจารย์ก็จะมีจัดพิธีพราหมณ์ตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จัดพิธีพราหมณ์ช่วงประมาณ แปดโมง แปดโมงครึ่งประมาณนี้นะก็เป็นพิธีเชิญครู
อืม
นะจะเชิญครูบาอาจารย์ครูฤาษีครูเทพครูมหาเทพ
ค่ะ
นะเชิญครูเสร็จแล้วนะเราก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็เรียกว่าเป็นการบูชาครู
อืม อืม
นะไหว้ครูบูชาครู
ค่ะ
นะพอเสร็จพิธีพราหมณ์ช่วงเช้าก็จะมีเจริญพระพุทธมนต์ก็จะเป็นพิธีพุทธนะเริ่มเจริญพระพุทธมนต์ก็สิบโมงแล้วก็ถวายเพลงร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะพอพิธีพุทธเสร็จคราวนี้ก็จะเป็นพิธีครอบครู
ให้ทานข้าวก่อน
อ่าทานข้าว
เอ่อถวายเพลงเสร็จพวกเราก็
เออ
เอ่อเขาเรียกว่าพระฉันเพลแล้วก็ทานได้เลยนะก็จะเป็นโรงทานนะคะ
เออ
ทุกๆ ทุกๆเดือนเราจะมีอย่างนี้แล้วนะคะ
อืม ก็เดี๋ยวใครที่จะมาร่วมงานไหว้ครูประจำปีนะครับก็ลงทะเบียนกันที่
เออ อืม
ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ค่ะ
บอกด้วยว่าเราจะนำอาหารมาร่วมหรือเราจะมีเจ้าภาพโรงทานหรืออะไรต่างๆนะมาร่วมกัน
อืม ถ้าถ้าบางคน
นะประจำปี
บางคนเอ่อมาแต่ตัวก็ได้เออ
มายกพานด้วยก็ได้นะใครไม่มีพานครูที่นี่จะมีให้
อืม
นะบูชาเท่าไหร่สามเก้าเก้าใช่ไหมเออ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หน่อย
ธูปเทียนแพเพราะมีหลายท่านบอกหาไม่ได้ไม่รู้จะหาที่ไหนซื้อไม่เป็น
เดี๋ยวพี่หน่อยต้องอธิบายให้ฟังก่อน ปีเมื่อสองปีที่แล้ว หรือว่าเริ่มต้นเนี่ย ถ้าคนที่จะยกพานครูนะคะ จะต้องเตรียมธูปเทียนแพ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเข้าไปที่ร้านสังฆภัณฑ์
อืม ธูปเทียนแพ อืม
บอกว่าขอดูธูปเทียนแพหน่อย
อืม
มันจะเป็นธูปแล้วก็เทียน แล้วก็จะมีดอกไม้
ธูปเป็นแท่งๆใหญ่ๆเออ
ใช่ มันจะมีไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง
อ่า
เราซื้อมาไซส์ไหนก็ได้นะคะ อันนี้จะอยู่กับเราหนึ่งปีเต็มนะคะ
หนึ่งปีแล้วก็เปลี่ยนปีละครั้ง
ใช่นะคะ
นะดอกไม้สมมติถ้าเรากลับบ้านดอกไม้เหี่ยวก็ห้ามเปลี่ยน
อืม
หนึ่งปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งหนึ่งปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเป็นพิธีที่เรายกพานครูแล้วครูจะประสิทธิกำลังให้
ค่ะ
หรือ
ทีนี้
พิธีครอบครูที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยปีนี้จะมีเศียรครูก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ครูฤาษี
ค่ะ
นะอาจารย์จะครอบครูให้เป็นการประสิทธิกำลังนะท่านลองไปเช็คข้อมูลโอ้ครอบพระพิราบแล้วจะเป็นยังไงครอบปู่นารอดจะเป็นยังไงนะ
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงนี่แค่อาจารย์เริ่มต้นสร้างเศียรนะแค่เริ่มสร้างเศียรนี่นะเงินไหลมาเทมาแบบมหัศจรรย์เลยโอ้งงมาก
เดี๋ยวอาจารย์หนูขอ
มหัศจรรย์
ขออธิบายก่อนนะคะว่า
<laughs>
มีหลายท่านที่โทรเข้ามาหลังไมค์นะคะ
อ่า อืม
ว่าเออจะยกพานครู ยกพานไปแล้วปีที่แล้วหนูต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ
อืม อืมจะเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนนี่แหละ
จริงๆต้องเปลี่ยนหมดเลยนะคะ
อืม
ทั้งชุดหรือว่าถ้าบอกว่าโหไม่มีงบอาจารย์
เออ
อ่ะก็เปลี่ยนเฉพาะดอกไม้
อืม
แล้วก็หนึ่งร้อยแปดบาทใส่เข้าไปหน่อยเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองนะคะเอาหนึ่งร้อยแปดบาทของปีที่แล้วไปทำบุญนะคะ
อืม ไปทำบุญอืม
ไม่ต้องมาให้ที่นี่ก็ได้นะคะ
อืม
เอาไปทำบุญที่ไหนก็ได้ แล้วแต่เราอยากจะทำบุญเลยนะคะ ใส่ใหม่ไปเลยก็คือดอกไม้ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดบาทกับเอ่อพานก็คือพานอันเดิมก็ได้เท่ากับว่าใช้ธูปเทียนแพอันเดิมนะคะ
อืม อืม อืมถ้าเราบอกเราไม่มีตังค์ก็ใช้อันเดิมแหละ
เออ ใช้อันเดิมไปเลยเอาแล้วแต่ก็คือเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอาจารย์บังคับอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เอามาชาร์จแบตเออเอามาชาร์จแบตชาร์จพลัง
ทำไมอาจารย์ต้องให้ทุกคนทำแนะนำอย่างนี้นะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนทำได้ได้จริงๆนะคะไม่ใช่ว่าทำแล้วอาจารย์ได้
เออ
ใครทำอะไรก็เราได้กับตัวเองนะ
ไอ้ที่ทำอ่ะเพราะว่าคือพี่ๆป้าป้าแม่แม่หาซื้อไม่ได้ซื้อที่ไหนซื้อยังไงเราก็เลยตัดปัญหาบอกอ้าวมาบูชาที่นี่ซื้อมาให้
อืม อืม ก็มีหลายคนมาบอกว่า สถาบันจัดให้เลยได้ไหมพี่หน่อยก็เลยอย่างนี้นะคะมีสำหรับคนที่ขี้เกียจหาเอง
อืม อืม เออ
อยากจะมาแต่ตัวมาถึงปุ๊บมาของฉันเอามาเลยพี่หน่อยก็เลยจัดให้นะคะหนึ่งเตรียมพานให้สองธูปเทียนแพ
อืม อืม อืม
สามดอกไม้สี่เงินในนั้นในพานเรียบร้อยนะคะใส่ให้เรียบร้อยนะคะติดต่อพี่อุ้มได้เลยว่าขอชุดธูปเทียนแพวันไหว้ครู
ดอกไม้ ใส่ให้เลย แต่ถ้าเราอยากจะจัดอลังการของเราเพราะเราบูชาครูตลอดทั้งปีก็เอามาเองได้
เออ เอามาเอง อืม ค่ะ ก็มีพี่หลายคนบอกว่าหนูพี่จัดให้เลยได้ไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจัดให้เพราะจริงๆแล้วอ่ะ คือทีมงานเราก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าจะจะเสียสละตรงนี้ให้แล้วกันจะหาให้เอามาให้นะคะเตรียมไว้ให้สำหรับบางคนที่เออขี้เกียจถือมาเอง
อืม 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 อืม
มารับที่นี่ได้เลยนะคะเพราะที่วันงานเอ่อวันไหว้ครูเนี่ยนอกจากทีมงานเนี่ยจะเตรียมงานเสร็จแล้วยังต้องเตรียม
อ่า อืม
ดอกบัวให้กับทุกท่านด้วยเพราะทุกคนจะต้องนำดอกบัวหนึ่งดอกไปวางที่ปู่เพื่อที่บูชาสักการะปู่นะคะนอกจากพระครูแล้วงานของเรามีตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
อืม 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 อืม
ถ้าใครจะแบบเออมาครอบครูเลยก็ช่วงบ่าย
อืม
แต่ถ้าอยากได้ครบบุญสมบูรณ์เลยนะตั้งแต่งานพราหมณ์แปดโมงครึ่ง
อืม อืม อืม
นะคะพอพราหมณ์เสร็จมาต่อด้วยพิธีพุทธมนต์อีก
อืม
ก็คือเป็นพระนะคะ
อืมพิธีพระพิธีพุทธ
สุดท้ายช่วงบ่ายมาต่อครอบครูอีกนะคะอืม
ครอบครู ก็คือแล้วช่วงที่ใครอยากจะให้แบบปังๆนะ
อืม
ท่านเตรียมบุหรี่หมากพลู
มาไหว้ปู่ใช่ไหม
อ่ามาไหว้ปู่นะปู่ฤาษีนะท่านเตรียมบุหรี่หมากพลูน้ำชาก็ได้ของตัวเอง
เออ อืม
นะเตรียมมาแล้วกันเพราะว่าคือครูฤาษีเนี่ยก็เป็นด้านฤทธิ์อยู่แล้ว
แต่จริงๆสถาบันเตรียมให้นะคะเป็นชุดรวมที่เราเตรียมให้อยู่แล้วนะ
อ่า อืม อ่าชุดรวมมีอยู่แล้วไงแต่มีเชื่อสิมีคนอยากจะ
เออ เอาบางบางคนอยากจะ
เออท่าน
ถวายเองนะ
คือเหมือนกับว่าเราศรัทธาเนี่ยครูฤาษีของเราอะไรเงี้ยนะท่านก็เตรียมมานะมาไหว้ครู
อืม อ่ะเดี๋ยวพี่หน่อยพูดคร่าวๆนะสิบหกเสียนนะคะทั้งหมดนะคะ
อืม อ่าตอนนี้เราอาจารย์จัดสร้างสิบหกเศียรครู
เออ ใช่
นะแล้วก็จะครอบครูให้เนี่ยจะมีครูโหราศาสตร์นะครูโหราศาสตร์ ครูยันต์ครูมนต์คาถาครูสมาธิครูกรรมฐานมีห้าเศียรแต่ที่จะครอบเนี่ยจะครอบสามเศียร
สามเสียนเท่านั้นนะไม่มีครอบเพิ่ม
อ่าสามเศียร มีเศียรพญาพิเภกโหราธิบดีสำหรับนักเรียนโหราศาสตร์
อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ เพราะว่าเรามาทางโหราศาสตร์นะคะ
นะ อ่า ปูนารอดนะปูพรหมนารอดนี่ก็จะเป็นเรื่องของสรรพวิชาทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นครูยันครูมนต์คาถาอะไรต่างๆสมาธิอะไรต่างๆนะแล้วอีกเศียรหนึ่งก็คือเป็นเศียรพระพิราบ
ค่ะ อืม อืมค่ะ พระพิราบนี่คือถ้า
อันนี้จะประสิทธิโอ้โห ความมงคลทั้งหลาย
พระพิราบก็คืออวตารของพระศิวะนะคะพระศิวะก็จะเป็นเทพฮินดูแต่อวตารมาเป็นพระพิราบลองไปดูประวัตินะคะ
อืม อืม นะ มหาเทพ เดี๋ยวบางคนบอกอ้าวอาจารย์จะเป็นสายเทพเลยเหรอคือทำความเข้าใจให้
อันนี้คือวันไหว้ครูนะคะ
ทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยอันนี้คือวันไหว้ครู
อืม ค่ะ
ครูของอาจารย์ก็มีครูฤาษีนะมีครูพราหมณ์
ใช่
พวกเราเองเนี่ยก็เกิดมาหลายภพหลายชาตินะเช่น
อืม
ยกตัวอย่างนะชาติปัจจุบันอ่ะเราเรียนตั้งแต่อนุบาลก็มีครูอนุบาล
อืม
เรียนมัธยมก็มีครูมัธยมต้นครูมัธยมปลายนะครูมหาลัยแล้วยังมีครูประจำวิชาอีกนะเออมันเยอะแยะไปหมด
ค่ะ ถ้า ถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบง่ายๆนะอาจารย์สถาบันเหมือนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืมอืม
หลวงปู่เทพโลกดรคือผอ
เออนั่นแหละ
เออถ้าเปรียบเทียบนะ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำวิชาอย่างเงี้ยเออ
อาจารย์ เรามาเรียนเนี่ยเราเรียนหลายวิชามากเลยนะคะ
เนี่ยก็สอน
อาถามหน่อยถ้าเกิดเราอ่ะมีปัญหาเราจะคุยกับผอเลยไหม เออเราเรียนคณิตไม่ได้เลยไปคุยกับผอไหมต้องคุยกับประจำชั้นก่อนนะคะเสร็จแล้วท่านถึงจะไปคุยกับเบื้องบน
คุยกับครูประจำชั้นก่อนเออ อืม อ่าพิธีไหว้ครู
ถูกต้องนะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมด้วยใครของขึ้นมันจะมีวิธีปรับแต่งอะไรกันนะเพราะพลังงานมันจะสูงเพราะว่าเศียรครูที่ที่อาจารย์จัดสร้างเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ครูบาอาจารย์ก็นำนำพานะนิมิตต่างๆให้ทำนู่นนี่นั่น
อืม
มีช่างนะช่างที่ปั้นเนี่ยนะช่างปั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนที่อาจารย์กลับจากเชียงใหม่เนี่ยต้องแวะที่ลพบุรีเพื่อไปรับเศียรครู
อืม ค่ะ
ปั้นเศียรกันเลยนะที่ปั้นแล้วแล้วช่างเนี่ยก็ต้องเป็น <coughs> เป็นคนที่
อันนี้คือ
มีภารกิจในการสร้างอย่างเดียว
เราสั่งทำใหม่หมดเลยนะคะทำสั่งใหม่โดยเฉพาะแล้วก็
สร้างสั่งปั้นอ่ะ
เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรืออย่างปู่ตาไฟเนี่ยอย่างวันนี้เพิ่งคุยแบบ
นี่ เออพี่หน่อยเลือกเอง
ตัวเซิร์ชเซิร์ชฤาษีก็ต้องเป็นลักษณะเฉพาะ
อืม
ดวงตาก็ต้องเป็นยังไงสามารถแก้ไขได้หมดเลยเพราะว่าเราสั่งปั้นเออ
ค่ะ มาเอายกตัวอย่าง
เราสั่งปั้น
เอ่อเสียงทั้งหมดสิบหกเสียงนะคะ
อืม อืม
ก็อาจารย์บอกก็มีลูกศิษย์ที่
อืม
ศรัทธาว่ามีวันไหว้ครูก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูว่าอยากมีส่วนร่วมคือหนูอยากหนูว่าศรัทธาในของหลวงปู่มากหรือว่าปู่ฤาษีมากหนูอยากจะมีสิ่งเนี้ยไว้ที่สถาบัน
ก็เป็นเจ้าภาพสร้างเศียรครู อ่า อืม มีส่วนร่วมอะไรเงี้ยนะ
อาจารย์ก็บอกจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เราเป็นคนสร้างเองทั้งหมดแหละแต่ว่าเอ่อบุญร่วมคือแกจะร่วมเท่าไหร่ก็ได้
คือแบ่งบุญไงแบ่งบุญให้ลูกศิษย์
ค่ะ
ลูกศิษย์อยากมีส่วนร่วมก็เอาเลยก็เลยมีเจ้าภาพสร้างเศียรครู
อืม ทุกคนก็เลยขอจอง
เออ
นะคะเขาเรียกว่าจองดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ให้เอากลับบ้านนะเอาไว้ที่สถาบันให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้กราบไหว้บูชานะคะ
คือ เออ อยู่ที่สถาบัน มันมันยิ่งดีนะเวลาคนมาอธิษฐานจิตก็ส่งกำลังถึงใครที่ได้ร่วมบุญคือใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพท่านร่วมบุญได้หมดนะเพราะว่า
อืม ใช่ ค่ะ
คืองานประจำปีเนี่ยเป็นงานไหว้ครูเนี่ยเราก็ทำในทุกๆส่วนนะท่านร่วมบุญร้อยเดียว
อืม
แบ่งบุญทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบุญสร้างเศียรครูสร้างแท่นวางเศียรครูบุญ ลงทาน
ค่ะ
บุญทุกบุญอ่ะบุญดอกไม้บายสีก็คือท่านก็ร่วมบุญได้
อืม ก็เมื่อวานอาจารย์ก็เลยติดต่อสำหรับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดดีกว่าที่แบบตั้งแต่รุ่นแรกเลยลูกศิษย์ที่แบบอ่ะให้ให้รุ่นแรกก่อนเผื่อแล้วค่อยประกาศนะคะก็ยังไม่ได้ประกาศเลยนะคะเมื่อวานก็เต็มแล้วนะคะ
อ่า เออ
ยังไม่ได้ประประกาศหลายคนเลยที่บางคนก็มีงอนอาจารย์เหมือนอาจารย์ทำไมไม่แจ้งหนูทำไมไม่แจ้งหนูขอสองเสียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันแจ้ง เพราะมีแค่สิบหกเสียนไง
สิบหกตอนนี้อาจารย์ทำสิบหกเสียนก็เต็มตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่ขอเป็นเจ้าภาพสมมติว่าพี่หน่อยเนี่ยเลือก ปู่ฤาษีตาไฟ เพราะว่าพี่หน่อยมาทางสายนี้โดยตรงก็คือเรียนจากจากปู่ฤาษีตาไฟนอกจากหลวงปู่เทพอุดรเป็นองค์พระใหญ่แล้วนะคะเป็นครูใหญ่แล้วนะคะก็จะมีครูประจำวิชาคือปู่ฤาษีตาไฟพี่หน่อยก็เลือกนะคะให้ช่างเนี่ยเขาออกแบบ
อืม อืม
ตามในสิ่งที่เราอยากได้เลยเพราะว่าครั้งนี้เขาจะออกแบบให้เลยแล้วก็อาจารย์เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด
อืม ในการสร้าง
นี่ทั้งหมดเลย
สร้างเศียรครู
ใช่
นะ
นะคะ ปกติปู่ฤาษีตาไฟเราจะเห็นตาเป็นขวางใช่ไหม
อืม
แต่รอบนี้พี่หน่อยขอเป็นแบบแนวตรงเพราะว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือเป็นแบบแนวตรงนะคะเอามาให้ทุกท่านนะคะคือไว้สำหรับคนที่ชอบปู่ฤาษีตาไฟมาขอพรจากท่านใครอยากจะเรียนเรื่องฤทธิ์เดชใครอยากจะมีสัมผัสมี
อืม อืม
sixth sense หรือว่าใครอยากที่แบบ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็คือต้องขอกับหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะก็คือจะแยกไป
จะได้ญาณอย่างรู้เขาเรียกว่าญาณอย่างรู้
เออ อืม
ญาณตาที่สามอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ